สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JK Auto วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสในแวดวงความมั่นคงและเทคโนโลยีทั่วโลก เรื่องที่หลายคนเรียกกันว่า ยุคแห่งโดรน หรือ The Reign of the Drone นั่นเองเพราะโดรนไม่ได้เป็นแค่ของเล่นหรือเครื่องมือถ่ายภาพอีกต่อไปแล้ว แต่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นอาวุธสงครามที่สำคัญที่สุดชนิดหนึ่งในศตวรรษที่ 21 ประเทศไทยเองก็เริ่มหันมาให้ความสนใจอย่างจริงจัง และหลายฝ่ายเชื่อว่าโดรนจะกลายเป็นอาวุธหลักในอนาคต วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาลงลึกกันครับทั้งเรื่องสมรรถนะขีดความสามารถและราคาที่น่าสนใจของมัน ถ้าพูดถึงสงครามในอดีตภาพที่เรานึกถึงมักเป็นรถถังขับเคลื่อนในเมืองที่พังยับ เครื่องบินรบบินด้วยความเร็วสูง หรือทหารราบบุกเข้าโจมตีแต่สนามรบสมัยใหม่ไม่เหมือนเดิมแล้ว ปัจจุบันสิ่งที่สำคัญที่สุดกลับกลายเป็น ดวงตาที่มองจากฟ้า และดวงตานั้นก็คือโดรนหลายภารกิจที่เมื่อก่อนต้องใช้เครื่องบินราคาแพงพร้อมนักบินที่เสี่ยงชีวิต ทุกวันนี้สามารถใช้โดรนที่ราคาถูกกว่าหลายสิบเท่า แต่ทำงานได้ใกล้เคียงกันหรือบางครั้งดีกว่าด้วยซ้ำ โดรนมีข้อดีที่ทำให้กองทัพทั่วโลกต้องหันมาลงทุน เพราะมันใช้งานได้หลากหลายค่าใช้จ่ายต่ำเมื่อเทียบกับอากาศยานแบบมีคนขับ และที่สำคัญที่สุดคือมันลดความเสี่ยงของชีวิตมนุษย์ ลองจินตนาการดูครับถ้าเราสามารถส่งโดรนขึ้นไปบินลาดตระเวนตามแนวชายแดนได้หลายชั่วโมงโดยไม่เหนื่อย ไม่หิวและไม่เสี่ยงนักบินเลยแบบนี้จะคุ้มค่ากว่าไหมแน่นอนว่าคำตอบคือใช่ ประเทศไทยเองก็เริ่มเห็นความสำคัญนี้แล้ว โดยเฉพาะในงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงชายแดน การต่อต้านการก่อการร้ายและแม้แต่ภารกิจเพื่อสาธารณภัย เช่นการเฝ้าระวังน้ำท่วมไฟป่าหรือการค้นหาผู้ประสบภัยเพราะโดรนไม่ใช่แค่อาวุธโจมตีแต่ยังเป็นเครื่องมือเก็บข้อมูลที่มีค่ามหาศาล ใครที่มีข้อมูลเหนือกว่าย่อมได้เปรียบในทุกการตัดสินใจ มาดูเรื่องสมรรถนะกันครับโดรนทางทหารแบ่งได้หลายขนาดตั้งแต่แบบเล็กที่ทหารหนึ่งนายพกใส่กระเป๋าไว้ใช้สำรวจพื้นที่รอบตัว ไปจนถึงโดรนขนาดกลางที่ติดกล้องคุณภาพสูง และโดรนขนาดใหญ่ที่บินได้นานกว่า 24 ชั่วโมงต่อเนื่องมีทั้งแบบ MEL หรือ Medium Altitude Long Endurance และ HALE หรือ High Altitude Long Endurance โดรนเหล่านี้คือยักษ์ใหญ่แห่งท้องฟ้า ทำหน้าที่ทั้งสอดแนมและโจมตีได้พร้อมกัน สมรรถนะของโดรนถูกกว่าจากหลายปัจจัย เช่นความทนทานในการบินนาน payload หรือสิ่งที่บรรทุกได้เช่นกล้องเซ็นเซอร์หรืออาวุธความเร็วซึ่งแม้จะไม่ใช่จุดเด่น แต่ความสามารถในการบินได้นานและบินได้เงียบคือสิ่งที่สำคัญกว่า และแน่นอนความล่องหนหรือ stealth ก็มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะระบบป้องกันภัยทางอากาศก็พัฒนาขึ้นเช่นกัน สำหรับประเทศไทยแล้วจุดที่น่าสนใจที่สุดคือโดรนที่บินได้นานและตรวจการได้กว้าง เพราะเรามีพรมแดนยาวและภูมิประเทศที่ซับซ้อน เมื่อพูดถึงโดรนติดอาวุธหลายคนอาจนึกถึงข่าวการโจมตีจากตะวันออกกลางหรือยุโรปตะวันออก ที่โดรนสามารถบินวนรอเป้าหมายเป็นชั่วโมงชั่วโมงก่อนจะยิงด้วยความแม่นยำสูงสิ่งเหล่านี้พิสูจน์แล้วว่าโดรนคืออาวุธที่เปลี่ยนเกมการรบ มันมีราคาถูกกว่าการส่งเครื่องบินรบหลายสิบเท่า แต่สร้างผลลัพธ์ได้ใกล้เคียงหรือดีกว่า ประเทศไทยเองก็มองเรื่องนี้ว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าในการเสริมศักยภาพทางทหาร ทีนี้มาคุยกันเรื่องราคาครับโดรนมีหลายระดับราคาแตกต่างกันมากแบบเล็กที่ทหารพกพาอาจมีราคาเพียงไม่กี่หมื่นหรือแค่หลักแสนบาทเท่านั้น ถูกจนสามารถซื้อมาใช้ได้เป็นจำนวนมาก โดรนขนาดกลางที่ติดกล้องและเซ็นเซอร์คุณภาพสูง ราคาก็จะขยับไปที่หลักล้านถึงหลักสิบล้าน ส่วนโดรนขนาดใหญ่ระดับกองทัพเช่น MQ-9 Reaper ของสหรัฐอเมริการาคาต่อเครื่องสูงถึงหลายร้อยล้านบาท และยังไม่รวมค่าอุปกรณ์ภาคพื้นดิน ระบบควบคุมการฝึกและการบำรุงรักษา สำหรับประเทศไทยผู้ผลิตที่น่าจับตามองคือจีนและตุรกี เพราะสองประเทศนี้เสนอราคาโดรนที่แข่งขันได้และสมรรถนะก็น่าประทับใจ เช่น bayraktar TB2 ของตุรกีที่โด่งดังจากสงครามในยูเครน ราคาอยู่ราวๆ 5 ล้านดอลลาร์ซึ่งถูกกว่าซื้อเครื่องบินรบหลายเท่า หรือจีนที่มี Wing Loong ซีรีส์ที่ออกแบบมาเจาะตลาดเอเชียและแอฟริกาโดยเฉพาะ ราคาก็อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าอเมริกาหรือยุโรป สิ่งที่ทำให้โดรนคุ้มค่าคืออัตราส่วนสมรรถนะต่อราคา ประเทศที่งบจำกัดก็สามารถซื้อโดรนมาใช้งานได้ในระดับที่เพียงพอต่อการสร้างสมดุลด้านความมั่นคง สำหรับไทยถ้าเรามีฝูงโดรนประจำการสามารถลาดตระเวนตามแนวชายแดนตรวจสอบเส้นทางทะเล และพร้อมโจมตีเป้าหมายหากจำเป็น นั่นคือการยกระดับกองทัพอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่ต้องใช้เงินมหาศาล แน่นอนว่ามันก็มีข้อเสียและความท้าทาย โดรนสามารถถูกโจมตีด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้ เช่นถูกแฮ็กหรือถูกสัญญาณรบกวนระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยก็สามารถยิงตกได้ง่าย และถ้าไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ ก็จะติดปัญหาเรื่องอะไหล่และการซ่อมบำรุงระยะยาว ดังนั้นหลายประเทศจึงเริ่มพัฒนาโดรนของตัวเองเพื่อรักษาความเป็นอิสระ โดรนยังมีผลทางจิตวิทยามากกว่าที่คิดครับ แค่การมีโดรนลอยอยู่เหนือฟ้าทหารฝ่ายตรงข้ามก็รู้สึกกดดันแล้ว และพลเรือนเองก็ใช้ชีวิตแตกต่างไปเมื่อรู้ว่ามีดวงตาจับตามองตลอดเวลา ในแง่นี้โดรนเป็นทั้งอาวุธและเครื่องมือทางการเมือง สำหรับไทยหากนำมาใช้ในภารกิจพลเรือน เช่นตรวจจับการลักลอบตัดไม้การตรวจสอบเรือผิดกฎหมาย หรือช่วยค้นหาผู้ประสบภัยก็จะยิ่งเพิ่มคุณค่าของมัน มาดูกันลึกๆเรื่องสมรรถนะอีกนิดครับ โดรนระดับสูงบางรุ่นบินได้